สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ในวันนี้นะฮะในวันที่ 4 เมษายนนะครับ ก็มาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้มีฟุตบอลนะครับ มาวิเคราะห์แล้วก็ให้ทัศนะนะครับ3คู่3ทีมเช่นเดิมนะครับ ก็พบกันเป็นประจำในช่องที่นี่ฟุตบอลออนไลน์นะฮะก่อนที่จะ เข้าไปถึงการวิเคราะห์บอลก็ขอกำลังใจนะครับ ช่วยกันฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องไว้หน่อยละกันนะครับ ช่องที่นี่ฟุตบอลออนไลน์นะฮะ ถ้าใครชอบชื่นชอบคลิปนี้นะครับ หรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์นะครับ คลิปนี้ไว้ด้วยละกันนะครับ เอาล่ะเราไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับ ก็เป็นการพบกันระหว่างกรานาดากับบาเลนเซียนะครับในฟุตบอลลาลีก้าสเปนนะครับ คู่นี้นะฮะก็จะเตะกันในเวลานะครับ ตีหนึ่งตรงนะครับ ของบ้านเรานะฮะตามสถิติแล้วนะครับ10 นัดล่าสุดที่กรานาดากับบาเลนเซียฟาดแข่งกันมาเนี่ยกรานาดานะครับเอาชนะไปได้2ครั้งนะครับบาเลนเซียนะครับเอาชนะไปได้5ครั้งและเสมอกัน3ครั้ง นะฮะ ส่วนผลงานของกรานาดาก็ต้องยอมรับว่าช่วงนี้ไม่ค่อยดีเลยนะครับใน5นัดหลังสุดนี้ไม่ชนะใครเลยนะฮะ แพ้ไปถึง4นะครับแล้วก็เสมอ1ส่วนผลงานในบ้านชนะนัดเดียวเท่านั้นเองจาก5นัดหลังสุดนะครับ แล้วก็ เสมอ2และแพ้ไป2นะครับส่วนทีมเยือนอย่างบาเลนเซียนะครับฟอร์มก็กระเตื้องขึ้นมาเล็กๆน้อยๆนะฮะ <laughs> ก็5นัดล่าสุดเลยเนี่ยก็เป็นการเอาชนะไปได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะฮะชนะคู่ต่อสู้ครั้งเดียวเสมอไป3และแพ้ไป1ส่วนการเป็นทีมเยือนก็ต้องบอกว่าเช่นเดียวกันเลยเหมือนกันเลยนะฮะ5นัดล่าสุดนี้ชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นเอง และเสมอไป1นอกนั้นแพ้3ครั้งนะครับ ก็ ถ้าให้วิเคราะห์นะครับนะในคู่นี้นะครับก็ ถือว่ากรานาดานะครับนะ โดยภาพรวมเนี่ยช่วงหลังเนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มยังดูมีแต่ทรงกับซุดนะครับนะ ดูแล้วเนี่ย10 เกมหลังเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้ไปถึง7แล้วก็ ต้องมาเจอกับบาเลนเซียที่สภาพก็ พอๆกันแต่ว่าก็ยังมีชนะบ้างนะฮะ แต่จะดูเก่งในบ้านนะครับ ทางด้านของบาเลนเซียนะ ส่วนความคิดเห็นของผมในวันนี้นะครับ ก็ทางด้าน บาเลนเซียนะครับทีมเยือนมี แฮนดิแคปที่เป็นต่ออยู่เล็กน้อยนะครับ ดูแล้วเกมนี้น่าจะ สู้กันสนุกสูสีนะฮะแต่ทว่าผมยังมองว่าคู่นี้บาเลนเซียนะครับ เกมรุกน่าจะทำได้ดีกว่าทางด้านกรานาดานะครับบุกไปชนะกรานาดาได้นะครับคู่นี้ขอเชียร์ไปที่บาเลนเซียนะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับคู่นี้เป็นศึกพรีเมียร์ลีกนะครับอังกฤษนะครับระหว่างลิเวอร์พูลนะครับทีมที่กำลัง คั่วแชมป์อยู่นะครับตอนนี้ร่วงมาอยู่อันดับ2แล้วนะฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับอาร์เซนอลนะครับเอาชนะทางด้านลูตันทาวน์ไปได้2-0นะฮะก็แซงลิเวอร์พูลขึ้นไปเป็นอันดับ1นะครับนำลิเวอร์พูลอยู่1แต้มนะครับ แล้วก็ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ไล่ตามลิเวอร์พูลขึ้นมานะครับมีแต้มเท่ากันกับลิเวอร์พูลนะฮะ ส่วนสถิติในการพบกันของทั้งคู่เนี่ยลิเวอร์พูลกับทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นทางด้านลิเวอร์พูลเนี่ยข่มมิดนะฮะชนะไปถึง7นะครับแล้วก็เสมอกันไป1นะครับแล้วก็ทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยเอาชนะได้1ครั้งส่วนการแข่งขันนัดล่าสุดที่พบกันมาเนี่ยเป็นลิเวอร์พูลนะครับบุกไปเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาได้นะฮะ2-0นะครับ แล้วก็ทางด้าน ทีมเยือนเนี่ยอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนัดที่แล้วเนี่ยถือว่าทำฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยจริงๆก็ทำฟอร์มได้ยอดเยี่ยมทั้ง2นัดเลยนะครับ ตั้งแต่การที่ไปเยือนบอร์นมัธนะครับนะนำก่อน 2-0 นะครับแต่มาโดนตีเสมอ 2-2 เปิดบ้านเจอกับฟูแล่มนัดล่าสุดนะครับนำ 3-1 นะครับแล้วก็โดนฟูแล่มตีเสมอ 3-3 ทำแต้มหลุดมือไปถึง4คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ก็ เป็นที่น่าสงสัยแล้วก็เป็นที่น่า ตกใจนะครับในเรื่องของการเล่นเกมรับของทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ จะโดนช่วงท้ายๆอยู่ตลอดเวลานะครับแล้ววันนี้ต้องมาเยือนกับทางด้านลิเวอร์พูลเนี่ยผมก็ยังมองว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยกองหน้า กองกลางกองหลัง ดูมีความแน่นนะครับแล้วก็ มีการเล่นที่เป็นระบบแล้วก็โต้กลับได้อย่างเฉียบคมนะฮะ ถึงแม้ว่าวันนี้ผมดูแล้วทรงของลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะ หมุนเวียนเปลี่ยนผู้เล่นลงไปบ้างนะครับเพราะว่ามีนัดสำคัญที่จะต้องไปเจอกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในวันอาทิตย์ที่7นะครับในศึกแดงเดือดนะครับเป็นนัดสำคัญเลยทีเดียวน่าจะหมุนเวียนผู้เล่น rotation ผู้เล่นพอสมควรละครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ต่อเยอะเหลือเกินนะกำแพงสูงเหลือเกินนะครับแต่ดูแล้ว มันมีข้อที่น่าสังเกตอยู่หนึ่งข้อนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ต่อให้ชนะมันมีข้อเสียเปรียบอยู่ที่ตรงที่ว่าลิเวอร์พูลนะครับ มีลูกได้เสียที่น้อยกว่าทางด้านอาร์เซนอลแล้วเมื่อวานนี้ก็โดนทางด้านอาร์เซนอลทิ้งออกไปอีก2ลูกด้วยกันนะครับฉะนั้น2ลูกน่าจะมีรอลุ้นลูกที่3ขอเชียร์เจ้าบ้านลิเวอร์พูลละกันนะครับสำหรับคู่นี้ เรียบร้อยกันไป คู่สุดท้ายนะครับก็ยังเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่นี้จะเตะในเวลา 2:15 น.นะครับระหว่างเชลซี กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้นะครับตามสถิติแล้วพบกันมาเนี่ย10 ครั้งนะครับเชลซีชนะแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะฮะส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ชนะไปถึง4นะครับแล้วก็เสมอกันไป 5 ครั้งนะครับส่วน ฟอร์มการเล่นของเชลซีในช่วงนี้นะครับก็ต้องบอกว่า5 นัดล่าสุดนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะไป3แล้วก็เสมอไป2นะครับส่วนผลงานในบ้านนะครับ5นัดล่าสุดแพ้นัดเดียวเท่านั้นเอง ชนะ3นะครับแล้วก็เสมอ1นะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ฟอร์มดีไม่แพ้กันนะครับ5นัดล่าสุดชนะไป2นะครับเสมอไป2และแพ้ไป1ส่วนการเป็นทีมเยือนนี่ถือว่าเป็นทีมที่ดีมากๆนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ชนะ3นะครับเสมอ1และแพ้1นะครับ ส่วนตัวผู้เล่นนะครับของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีข่าวร้ายนิดนึงนะฮะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เพิ่งได้ลีซันโดมาติเนสมาก็จริงนะครับแต่นัดที่แล้วก็บาดเจ็บอีกนะฮะ ก็ โอ้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงส่วนลาเฟลวาลานก็ต้องรอทดสอบความฟิตกันต่อไปนะครับคือคู่นี้แล้วดูถือว่าสูสีนะครับ ก็ยังคงให้ทางด้านเชลซีที่เล่นในบ้านนะครับที่ประกอบมีเสียงเชียร์แล้วก็ นักเตะน่าจะมีพละกำลังแล้วก็น่าจะเล่นได้แล้วก็ไม่มีเกมอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยต้องไปเปิดลัง ต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลอีกก็ต้องพะวัดพวงหน้าพะวงหลังนะครับ กลัวเสียชื่อนะฮะก็น่าจะวันนี้อาจจะเป็นเชลซีที่คว้าชัยชนะไปได้ขอเชียร์ไปที่เชลซีนะครับ เอาละทั้งหมดทั้งมวลนี้มีใครถูกใจกันคู่ไหนบ้างนะครับก็พิมพ์กันมาบอกด้วยกันหน่อยละกันนะครับนะแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามช่องของผมไว้ด้วยละกันนะครับ ช่องที่นี่ฟุตบอลออนไลน์นะครับแล้วก็ ใครที่สนใจนะครับในการลงทุนนะครับในการเชียร์บอลก็ สมัครเข้าไปได้นะครับในที่ขึ้นมาให้ในช่อง ในหน้าจอนี้นะครับ อย่าลืมกันละกันนะฮะส่วนวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขและก็สนุกสนานนะครับไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับนะวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ